สวัสดีครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ที่ปรึกษาการขาย SC วีรภาพนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันดีๆ อีกหนึ่งวันนะครับ เป็นฤกษ์มงคลนะครับ วันที่ 19 เดือน 5 2568 นะครับ วันนี้ก็มีส่งมอบรถใหม่ให้ 2 คันนะครับ กับลูกค้าที่ เดินทางมารับรถถึงโชว์รูมอีซูซุนครหลวงสาขานวนครของเราทันทีนะครับ โชว์รูมจะอยู่ฝั่งขาออก เนาะนะครับ ก็ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นทีมงานฝ่ายขายทั้งหมดนะฮะ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่เข้ามาชมแล้วที่เข้ามาดูแล้วนะฮะก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ โปรโมชั่นดีๆของเราที่อีซูซุนครหลวงนะครับ สาขานวนครของเราตรงนี้นะฮะมีโปรโมชั่นให้ดีๆ ทุกเดือนนะครับ ส่วนเดือนนี้เป็นเดือน 5 นะครับ ก็ลูกค้าก็ มารับรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นเจ้าของอีซูซุ เครื่องยนต์ 2.2 ใหม่ Max Force นะฮะ นี่หน้าตาของ ลูกค้านะครับ ก็จะออกมา อิ่มเอมมากๆเลยนะครับ มาพร้อมรอยยิ้มนะครับ ความสุขนะครับ เพื่อที่จะนำรถนำความสุขกลับบ้านกลับไปหาครอบครัวที่ บ้านนะครับ ไม่ว่าลูกค้านะฮะท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยู่จังหวัดอะไรก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ มีงบน้อย ออกรถได้ไหมออกรถได้นะครับ ลูกค้าก็เลือกรุ่นได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยตัวสูงหรือว่าเป็นแคปแล้วก็สี่ประตูแบบนี้เนาะอันนี้จะเป็นบรรยากาศนะครับ ก็ มี รอยยิ้มความ ชื่นมื่น ให้กับครอบครัวนะครับ นะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นสีเทาใหม่ สีเทาแอลบูส เนาะ อันนี้จะเป็น บรรยากาศ เช้า 9:09 น.นะครับ เป็นบรรยากาศสดใสสดใส นะครับ กับลูกค้า ถ่ายรูปร่วมกัน นะครับ ใครที่อยากมีโมเมนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ มีโมเมนต์ความสุขความน่ารักแบบนี้ อีซูซุนครหลวงนำทีมโดยผมนะครับ SC วีรภาพนะฮะที่ปรึกษาการขายนะครับ ก็ ยินดีให้บริการลูกค้า อย่างประทับใจแบบนี้ทุกท่านเนาะ นะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ กับทางลูกค้านะครับ มีความสุขกันจริงๆวันที่สุดพิเศษจริงๆอีกหนึ่งวันเนาะ พี่ครับขอสอบถามนิดนึงเป็นไงออกรถที่นี่ครับ
ไปนะครับ
มีเป็นไงบ้างครับออกรถที่นี่
อ๋อก็
บริการดีไหมครับ
บริการดีอยู่ครับ
บริการดีไฟแนนซ์ทำยากหรือง่ายพี่
ง่ายครับ
ทำไฟแนนซ์ทำง่ายเนาะนะครับก็วันนี้พี่มารับรถในรุ่น Isuzu ในรุ่นไหนพี่
ตัว ZT ครับ
ตัว ZT เลยโอ้โหตัวรองท็อปเลยนะพี่ นี่เป็นยังไงบ้างครับเดินทางมาไกลไหมพี่
ไม่ไกลค่ะมาจากบ้านที่นนทบุรี
ไม่ไกล อ๋ออยู่ไหนนะ
อยู่บางใหญ่ค่ะ
อยู่บางใหญ่นะครับโอเคนะครับ อันนี้นะครับก็คือจะเป็นลูกค้านะครับที่รับรถจากเราจริงๆนะครับเดินทางมาจากบางใหญ่ เนาะนะครับ เพื่อมารับรถที่โชว์รูมของเรา นะครับ ก็ ท่านใดนะครับที่ เจอไลฟ์นี้นะครับเจอคลิปนี้นะครับก็ฝากไลค์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับให้กับ ฝ่ายขายแล้วก็ ให้เป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้กับ ทุกท่านนะคะที่กำลังมองหารถที่กำลังอยากจะได้รถไปใช้ ที่กำลังจะสร้างครอบครัวอย่างอบอุ่นแบบนี้นะครับ โอเค ก็วันนี้นะครับวีรภาพนะครับ ก็ขอลาลูกค้าไปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะฮะสนใจโปรโมชั่นดีๆ กับ Isuzu นครหลวงสาขานวนครและผม SC วีรภาพนะครับหรือว่าที่ปรึกษาการขายโทร 0648914119 วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ